ได้ได้ได้แวะได้ดูเพลงได้ฟังเพลงพี่บ้างปะ
ฟังเพลงพี่ไหมฟังนะ
เออแล้วเพลงพี่มันเป็นไง
มันดี
มันดีอ๋ออ๋อแล้วแบบ
มันเพราะมันโอเคนะรอฟังตัวเต็มเลย
ฟังฟังจริงหรือเปล่า
ฟังจริงดิแต่ไม่ได้ฟังหลายรอบนะเพราะว่าตั้งใจจะฟังตอนที่มันปล่อยออกมาเต็มๆมากกว่า
อ่า เฮ้ยถ้าฟังจริงนี่ต้องรู้นะว่าเพลงพี่มันพูดถึงอะไร
ท้องฟ้า
가끔은 한 번쯤 부드럽게
โอเคเอ่อคำนี้ก็คือเวลาแบบคนเขาแบบว่ารักกันหรือคนเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ว่าปกติเขาจะใช้คำเรียกอะไรกันบ้าง
คุณ ที่รักตัวเอง
<laughs> แล้วมีอะไรอีก
เออ
ขอน่ารักกว่านี้
หนู
โอ้ ขอน่ารักกว่านี้
แทนตัวเองเหรอ
อืมเดี๋ยวนะคิดก่อน เป็นเรียกเหรอโอ้
เบฟ
โอ้ใช่
ใช่ไหม
ใช่ เว็บ
가끔은 한
ใช่หนูคิดคำนี้ได้เพราะว่าชื่อกีตาร์พี่วีเลยนะ
มาพี่ว่าแล้ว
คิดได้คำแรกเลยคำนี้เดฟมันน่ารักมากมากเลยน่ารักมากมากเลย โอ้ย
ดีครับ
thank you มาก thank you มาก
โอเคค่ะครับ
พักผ่อนพักผ่อนอย่าอาบน้ำดึกล่ะ
ไว้เจอกัน บายบาย ได้จ้าเดี๋ยวไปอาบเลยจ้า
โอเคจ้า bye bye จ้า
โอเค บ๊ายบาย
มุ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  คิดถึงเธอทุกทุกวันอยากอยู่ด้วยกันอยากเจอเธอทุกที อย่าไปไหนไกล เธอน่ารักไป ฉันกลัวใครจะมาชอบเธอปิดประตูไม่อยู่ในห้องนอนหยุดทำงานเรามาเพื่อพักผ่อนลืมเวลาและโลกข้างนอกไปก่อน ใครโทรมาเธอไม่ต้องรับได้ไหม อยากชวนเธอมาลองควารันทีนลองมากักตัวด้วยกันนอนดูทีวี Netflix and chill ทั้งวันก็ห่วงให้ทำไงกักเธอไม่ให้ใครใคร Ooh, I want you หันมา เย้สำเร็จแล้ว